คุณยังไม่ได้อัดคลิปอะไรใช่ไหมน่ะ
ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมารื้อไข่นะครับ แม่พันธุ์นะครับ บอนกระดาษด่างนะครับ ตอนนี้ลายอย่างเทพเลยนะครับ เราจะรื้อว่าวันนี้ปลูกมาระยะเวลา จะเข้า2 ปีแล้วเราจะดูว่ามีไข่หรือเปล่านะครับ กับ ตื่นเต้น นะครับ วันนี้เราก็จะ มาดูว่าจะมีไข่กี่ฟองกันนะครับ แล้วดูว่า มันจะมีแตกหน่ออยู่ด้วย เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูนี่ถ่ายคนเดียว นะครับ อันนี้ใบ อันนี้จะเป็นต้นแม่นะครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับ นี่นะครับ ต้นแม่ ผมก็จะทำการรื้อนะครับ โคนมีลูกด้วยนะครับ มีน้องอยู่นะครับ นี่ครับ น้องอยู่นี่นะครับ เห็นไหมครับ โอ้โห สวยมากนะครับ ใบแบบ สุดๆจริงครับเพื่อน ยอมครับต้นนี้ เดี๋ยวเราจะมาทำการรื้อกันครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ
โคตรเท่เลย
นิกมาซูมอยู่ตรงใกล้พี่นี่ซูมมือเข้ามาข้างในให้เขา
ดูอาตมาดีไม่มีหน้า
ดูละ
มาดูคลิปแม่พี่ เปิดให้ดู
คราวนี้เรามาดูดิ มาดูหน่อนี้แล้วเราวินิจฉัยกันว่ามันเกิดจากต้นจากอะไร พี่ฉีดน้ำมาตรงนี้
ทำไมร่างหน้าตาคล้ายๆกันเลย
เราถ่ายภาพไว้ เราต้องการหลักฐาน หลักฐานกูไม่เคยต้องการกูต้องการไข่ โอ้โห แม่
มีเปล่า
ไม่ให้เลย นี่พี่ขีดมาลงมือน้องเลย เนี่ยมันหายไปไหนวะ แสดงว่าไอ้เหี้ยมันขุดพี่แต่มันหาย
อืม
ไอ้เหี้ยนั่นน่ะ มันดึงไป นี่ไข่
ได้ใบ
นี่แตกหน่อแล้ว
เออ
หนึ่งใบจับดีๆนี่อีกใบ นี่ถ่ายเข้ามาไหนนี่ไข่ดูไข่ นี่ครับไข่ของเขานะครับนี่กำลังแตกยอดอยู่นะครับเอาวางแล้วนี่ มีอีก
มาไปหาพันมาไปหา
เดี๋ยวเราน่าจะ ไม่ต่ำกว่า3 ใบแล้วล่ะ
ต้นบานเลย
3 ใบก็คุ้มแล้ว นะครับเราดูไข่
มันลึกเลยเนาะมันเลยลึกไม่ค่อย
เนี่ยอยู่นี่ไข่เขา อ่ะ นี่ไข่2นะครับ2แล้วแสดงว่าคนที่ขโมยอ่ะ มันน่ะดึงมันพลาดไงมันดึงไงมันโง่ครับ มันโง่ นี่ นี่ อุ้ย อันนี้เป็นต้นเลย3นะฮะเพราะนั้นต้องมีเยอะกว่านี้นะครับ เชื่อได้เลย เชื่อผม เพราะนั้นอยู่ใต้รากนี่แหละ
ไอตัวนี้มันสายฟ้า
ใช่เพราะนั้นเราต้องเอาดินออกให้หมด นี่พี่ฮอตเจอไข่แล้ว นี่
ลง
อยู่ฝั่งนู้นพอดี
นี่
โอ้โห
พี่น้องโชว์กันได้พี่
ฮะ
เดี๋ยวค่อยรวมทีเดียวก็ได้ฝั่งนู้น
ตัดแบบตัดเป็นคลิปๆเลยนะพี่แบบนี้ แบบจุดไฮไลท์ไฮไลท์อ่ะ
ได้ได้ได้
พี่ฮอตดูให้ดีนะ ดูให้ดีอะล่ะ พี่ต้องดูให้ดีแล้วล่ะ4 ใบแล้วนะครับ4 ใบนี้จะเป็นหมื่นแล้ว อยู่ใต้รากนี่แหละ นี่
ตาดีเลย
ไอสัตว์ใบโบบก ใบโบบกครับอันนี้ ใส่ไว้ นี่เจอแล้วไข่นี่ พี่บานเลยเพียบ ใบที่5แตกแล้ว
อืม
เดี๋ยวก่อนใจเย็นเอาล้างมาล้างมาล้างมา เดี๋ยวนี่ใบที่6โอ้บานเลยเพียบเลย
ยอดยกกล้องให้หน่อย
โอ้โห
ออกไปเนี่ย
เดี๋ยว
ดึงก่อนนะ
อันนี้มันเล็กจังเลย
ได้ เอาออกมา ใบที่7ใบที่8เอาว่ะ
นี่
ใบที่9
อยู่ติดโคนนะ
ติดโคน อันนี้หัว อันนี้ ใหญ่ อันนี้หัวใหญ่มากครับเพื่อนๆ ไข่โผล่วะนี่นี่ นี่ขีดเฮ้ยหยุด
ตัวบาน
โอ้ตัวเบลเลอร์เลย
นี่
อันนี้ตัวบาน
ตัวเบลเลอร์เลย
เฮ้ยไอ้เทียบ
แล้วเอาไปทำอะไร
นะ
เอาไปทำอะไร
ออกก็ทำยา
อ๋อ
หนักเหมือนกันนะเนี่ย ไม่ใช่ไม่หนัก
นี่ตัวเบลเลอร์เป็นตัวเลย
โอ้โหระทึกมากครับ นี่พี่ออสที่ใต้โคนนี่ที่ตรงโล่งๆเนี่ย
มันเป็นตัวเหรอวะ
เออเป็นตัวเลย
ใช่เหรอ
นะครับเขา
ใต้เดิน ที่เดิน
ถ้าผมเอาไปแล้วถ้าเพาะเป็นนะเพื่อนๆนี่โอ้
อันนี้ก็เตรียมออกอันนี้ไว้ก่อนนะ
ฮะ
เล็กจังเลย
อ่ะใส่ทำเลย
แตกนอไปเลย นี่เดินลากเดินแล้ว นี่โอ้ยอดเปียบเลย บาน
นอนนอนด้วย
เงาใบเปื้อน
ให้ยกให้ไหม
<laughs>
ให้ผมยกให้ไหม
ไม่ต้องเอา
วางใส่กระถางนู่นสิ
โอ้โห สุดยอด
ไม่รู้เรื่อง
อ่ะนี่พี่จับไปดิ เพียบจุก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 
โอ้โห
ตื่นเต้นปะนี่ พี่ไม่ตื่นเต้นเลยเหรอ
เฉย
โอ้โหเฉยเฉย
ก็ต้องอยู่
เดี๋ยวปล่อยเดี๋ยวเอาเอง พี่เซียนพี่เรียนมา
ขอดูต้นแม่หน่อยสิ
ถ่ายเอาดูน้อง นี่ อันนี้ถอนเลย
เดินไม่ได้
เล็กจังเลยเดี๋ยวไปนี่
ระวังลื่น
ขาวเลย
เละเทะเลยผม
โอ้โห โอ้โห สัตว์ บาลักกัก
ไหนไหนอยู่ข้างบนดูต้นก็ดี
นี่ พี่อย่าเพิ่งหยุดกัน ต้นอะไรวะ ใช่ป่ะวะ
ใช่แล้ว
ตัวงอกป่ะ
ตรงงอก ที่ตรงนี้
คนถ่ายทั้งกับยี่ป่ะ
จุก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  ตัดไปเรื่อยๆอันนี้เดี๋ยวพี่ไปตัดต่ออุ้ยไส้เดือนตัวเบลอเลย
ผมยิงยาวเลย ผมยิงยาวเลย
ไข่มันเลอะมันยาวเบื่อเลย
นี่ อันนี้ขาด อันนี้ พี่เนี่ยมันสองฟองแล้วเนี่ย เดี๋ยวมันมีอีก ต้องค่อยๆดู
อันนี้เอาไหมนะ
เอาดิ เอาไปนู่นอบได้ เกิดแน่บอกเลย
พี่มดที่มันมีต้นรวมขึ้นเปล่า
แล้วเขาก็ให้ไข่เราฝันที่เป็นจริงนะครับ โอ้ดูลากดิพี่น้อง ประชาชนชาวไทยครับ เรือดำน้ำก็เอาไม่อยู่ข้างหลัง
250รวมของแล้ว สูงประมาณเกือบเมตรอ่ะ80 เซนขึ้น เออต้นใหญ่เพราะว่า พอดีจะได้ที่เจ้าที่เขา
ผมมาวะ
เพราะว่าพี่มดอ่ะเขาบอกว่าจะบอกให้
เอาไงล่ะคราวเนี้ยเราอะ นะ นี่พี่ชิมนี่ดิ
ซัดไปกี่รูป
เออหนู
บอกซัดไปกี่รูปแล้วเนี่ย
จะถามถ้าเอาอ่ะก็
คัดไว้น็อตถ่ายรูปไว้นะ
เป็นร้อยติ๊ก
ให้มันมาส่ง
เดี๋ยวพี่จัดการเอง
เออ
นี่
มันจะได้ให้มันอยู่ก่อน โอเคพี่แค่นี้แหละ รีบบอกนะเพราะมันจะล็อกต้นไม้มันบอกว่าของหมด โอเค
เก็บไว้เก็บไว้
แค่นี้แหละ
จะเอาออกไหมเนี่ยไข่ตัวเนี้ย เอาออกไปเถอะ เอาไปวัดดวงเอา อยู่ไหนวะ ปักหำ อยู่ไซส์เดียว ไหน เออใช่ ลูกพี่ยังไงก็เป็น เดี๋ยวไอ้โหน่งจะประคับประคองให้ดีเลย แต่ประเด็นน่ะ
อันนี้ไข่เดิมมันนะ
เอาเหรอไข่เดิมแตกกันน่ะ
อืม
เอาปะ
ไม่เอาเฮ้ย
เฮ้ยนี่ไข่นี่ ติดมือโหน่งอยู่นี่
อืม
ปล่อยไป เนี่ยเขากำลังจะพูดอ๋อนี่รากนี้โอ้โห แสดงว่า
มันออกขึ้นยากไงมันลึกไง
โอ้โหเพียบเลยอ่ะ อันนี้ไข่เดิมเอาออกได้แล้วเนี่ยเพราะมันแตกหน่อแล้วนี่ นี่ นี่ คือที่ออกไปอ่ะมีคนเด็ด
ไม่ต้องรวมใช่ป่ะ
เห็นปะ
แล้วเขาให้ปลูกอะไรนะ
เด็ดป้าไม่รู้ นี่เอานี้ นี่ เพราะว่าเขาเป็นแล้ว เขาเป็นแล้วเนี่ย เอานะ
ได้เจ้า รวมส่ง
เดี๋ยวดูไข่ก่อน
เออหนูก็โทรถามพี่รอไว้ว่าใครจะเอา
อุ้ยสัตว์ต่อย นี่เอียงมากิน
ต้น
โอ้ยไม่ใช่ แต่มันก็เป็น ใส่ผมนี่เขาเรียกว่าหวีอ่ะพี่ ฉีดมาฉีดตรงนี้มา
มันแบบคุ้มค่าที่มันจะส่ง มันขายต้นตอนไหน
มันเป็นอะไรที่ สุดยอดมากเลยครับเห็นไหมครับนี่ซูมมาเนี่ย นี่เป็นไข่นะครับเพื่อนๆนี่ดูนะครับ เราก็จะมาอบเอานะครับ เดี๋ยวเขาต้องเป็นนะครับ แล้วเขาหลุดออกมาแล้วนะครับหลุดออกมาเองเหมือนแบบว่าพอเสร็จแล้วอ่ะเขาอันนี้ตัดใหม่ ตัดครับ
อ่ะอะไรพี่
3 2อันนี้คือว่า คือเราจับปุ๊บเขาไม่ได้หักนะเพื่อนๆมันเขากำลังสลัดออกจากต้นนะเพื่อเขาจะไปเป็นต้นใหม่นะครับนี่ไข่ ดูซูมนี่ไงครับ โอเคใส่ขันพี่ใส่ขัน ใส่ขัน อย่างนั้น ต้องละเอียดต้องใจเย็นๆ นี่อีกนี่ พุบพับไปหมด อยู่ไหน อยู่ไหนจ๊ะ เธออยู่ไหนตอนนี้ ตอนนี้ ใช่ปะเนี่ย
มันกินราก
ไม่ใช่ครับ มันไม่รู้ว่าเป็นรากหรือเป็นหน่อนะฮะ นี่ น่าจะเป็นรากเนาะ ที่กำลังแตก
พอแล้วนับอาทิตย์
เบื่อแล้วไง นะครับ โอเค อันนี้คือไข่แบบไข่โป๊ะนะครับที่มาจากต้นนะครับคราวนี้เราก็จะทำการ เอาเขาไปด้วยอ่ะตัดใหม่ นี่นะครับนี่เป็น นะครับจุดไฮไลท์นะครับเราจะเอาตรงนี้ออกนะครับแล้วเราก็จะไปเพาะใหม่นะครับ
น็อตไปดูนะ
เราทำการผ่ามัน
ลูกเป้งใหญ่
ผ่าดีไหมผ่า
มุดไป
เลย
ลูกเป้ง
นะครับ ค่อยๆเอาไปนะครับไม่ต้องรีบนะ ใจเย็นๆนะครับ นะครับ นี่นะครับ พร้อมรากนะครับ นี่นะครับจุกๆไปเลยนะฮะ นี่ตาเขามันจะขึ้นนะครับเดี๋ยวเราไปดูผ่าตา เห็นไหมครับตามันจะขึ้นนะฮะ โอเค
แดงนี้ไม่ได้ผมเลยนะ
ครับ อ่ะ เปลี่ยนพัดตัดพัดใหม่ ตาเอ๋สวัสดีครับตอนนี้เราก็ทำการนะครับเอาไข่นะครับออกมาเรียบร้อยแล้วนี่ที่ได้คือแทนยังไม่นับ นะครับจาก แม่นะครับแม่พันธุ์นะครับ
มีไฟแรง
ไม่ต้องห่วงแม่พันธุ์ขนาดนี้นะครับเราถ้าเป็นเขียวเราก็ต้องรอระยะเวลานะครับแต่วันนี้มือสั่นมากนะครับยิกเลยเพราะเป็น10ใบเลยเพื่อนๆเราต้องไปลุ้นต่ออีกว่าเขาจะรอดหรือไม่รอดนะครับเพราะว่ารากเขาเนี่ยนะครับได้เยอะยาวมากดูได้เลยนี่นะครับ อายุนะครับ1 ปีจะ2 ปีนะครับดูรากเขาสิ นะครับเราก็ทำการ นะครับทำการ เอาไปชำใหม่นะครับเหมือนดูแลน้องใหม่นะครับเพื่อต่อไปเพราะไข่เขากำลังจะเริ่มนะครับเขากำลังแข็งแรงนะครับเพื่อนๆ โอเคครับงั้นก็ฝากไว้เท่านี้เข่งเรามาแล้วนะครับเราจะชำเขาไว้ก่อนสำหรับนะครับใครที่กำลังดูอยู่นะครับ
น็อตไปเอาต้น เอาถุงมะพร้าว
ก็ นะฮะ
ตรงไอ้รถเข็น
ฝากไว้นะครับ ก็ใจเย็นๆไม่ต้องรีบนะครับไข่มันจะอยู่ใต้ใบนะครับอยู่ใต้ต้นนะครับใต้รากตรงนี้นะครับ
น้
เราก็
องเบน
ค่อยๆรื้อนะฮะเพราะนั้น
เอาลายออก
จะได้ไข่อย่างนี้นะครับ นี่ ตัดได้เลย อัดแล้วพี่น้อง นี่คือบอนกระดาษด่างนะครับเราก็กำลังเอาขึ้นมาพักฟื้นนะครับเนื่องจาก
เฮ้ยในบอลใส่นี่แล้วดูต้นใหญ่
เราได้ไข่ไปแล้วนะครับน็อตเอาไข่ไหมพี่เลย
อยู่ในเข่งกันเดียวนั่นดีจัง
นะครับคลิปวิดีโอเขามีไปแล้วนะครับนี่อันนี้คือไข่ของเขานะครับอยู่ในขันเดี๋ยวเราจะไปอบแล้วก็ไปเพาะอีกทีนะครับนี่ก็พักฟื้นต้นแม่นะครับเพื่อให้เขานะครับแข็งแรงนะครับรากเดินนะครับเสร็จแล้วก็ค่อยเอาไปใส่รองใหญ่เพราะว่ารองเนี้ยตั้งใจต้องเอาออกเพราะว่ารองเนี้ยมันเล็กนะครับแล้ว รากเนี่ยมันยาวมากอย่างนี้เลยนะครับต้องเป็นรองใหญ่หรือว่าปลูกลงดินนะครับก็เดี๋ยวรอดูอีกทีว่าถ้าน้ำท่วมเนี่ยถ้าปลูกลงดินเนี่ยมันจะไม่เหมาะครับตายแน่นอนนะครับศูนย์แน่นอนนะครับ ตอนนี้เลี้ยงมาปีครึ่งนะครับต้นนี้นะครับใหญ่ขนาดนี้นะครับ ตอนนี้ก็คิดดูว่าข้างในที่เขาเล่นกันกี่หมื่นนะครับต้นนี้ ก็นะครับเดี๋ยวผมจะพักฟื้นต้นแม่ไว้แล้วเราก็จะไปทำการรื้อ ต้นนี้ต่อนะครับว่าเขาจะมีหรือเปล่านี่แพนกล้องมาดู นี่ นะครับนี่คืออีกหนึ่งต้นนะครับน่าจะมีไข่ต้นนี้นะครับ เพราะว่าล่าสุดหน่อเขาออกมาแล้วนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันคัด นี่นะครับต่อไปนะครับต้นใหญ่เราไปเสร็จแล้วนะครับต่อไปเราจะเป็นต้นกลางนะครับนี้ก็จะดูไข่เพราะว่าเขาให้หน่อไปแล้วนะครับน่าจะมีไข่ครับ
ได้
หรือทั้งทีก็เอาให้สุดไปเลยนะฮะ บอกได้เลยนะครับ ผมก็สุดเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า
ฟูไปนั่นแถบโน้น
แดด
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 ไข่
ก็เลื่อนอันนั้นมาสิ
นะครับของต้นนี้นะครับ
นี่ไง
มันถ่ายอยู่อันนั้นนะ
อันนั้นก็ได้เออน่ะวาง
จะมีกี่ใบ
มันถ่ายอยู่เดียวนั้นนะ
นะฮะ นะครับ
มาดี
ผมก็ทำการนะครับเอาดินวาง เงี้ยเอาดินวางไว้เลยนะครับ ไม่รู้ว่าไข่เราจะโอ้ยนั่น
เขี่ยถุงมาหน่อยสินะถุงมา
ไม่ได้เอาพวก ที่ไหน ดินละอุมากนะครับ อันนี้ก็ตั้งผ่านต้นแม่โอ้โห รากคือแบบ
เฟซอยู่ไหน
รากเขาแบบว่า ติดกระถางหมดแล้วเนาะเพราะว่า เหมือนกับว่า
ไว้ตรงไหน
รากนะครับรากเขา
จับไหม จับฐานปะ
ใหญ่ นะฮะรากเขาใหญ่มากๆ ใหญ่ เรา
เขียนว่าอะไร
ถ่ายช็อตด้วย ถ่ายรูปไปด้วยเด้อ
ยอดสตอ
ในนี้มันถ่ายไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
มันสามารถอัดและถ่ายรูปได้ด้วยไหม
ไม่รู้ นี่เหรอ
เออนะตอนนั้นอะ
ลองปะล่ะ
ลองกดเลย
หรือต้นหรือนี่อะไรวะรออะไรวะ
ไม่ใช่
ฮะ
หรือผมเขียนรอเรือไปเมื่อตะกี้นี้
หรือ รอลิงไหม หรือ
นี่
เดี๋ยว
หรือว่าหรือว่าหรือรอเลย
พี่ น้องสนใจเลย ลองนะ
เออลอง
พี่น้องอย่าเพิ่งอะไรนะผมลองก่อนอ๋อถ่ายได้พี่น้อง
บอกแล้วมันจับถ่าย
ถ่ายรู้
หรือรอลิงรอเรือไม่รู้หรือไหน
หนูเขียนรอเรือตอนแรกก็เขียนรอลิงเฮ้ยหรือรอเรือก็เลยเปลี่ยนเป็นรอเรือ
ครับ
ไม่รู้ว่ารอเรือความหมายก็ยากได้
ดินร้อนมาก
อาจจะคนละลือ หรือไหนรอลิง
หรือที่แก๊งรอเรือเขาตั้งกันมันเป็นรออะไร
นี่ไงพี่เล็กนี่ไงถามนี่
ฮะ
นี่
พี่เล็ก
เออเนี่ย
ปักต้อง
พี่เล็กรอลิงรอเรือคำว่าลือ
หรือ เออได้
เฮ้ยก็ถูก
เจ็บ ก็ตัวอะไร
กด
หรือรออะไรก็ได้
จับกระถางไหม เนี่ยแล้วก็แตะ
มาครับ
คำอธิบาย
นะ
แตะทั้งสองที
ค่อยๆจับราก
ช่วยสิช่วยมาเออ
ดึงกระถางออก เอาละครับ นี่เราจะมารื้อไข่นะครับรากเดินดีมากนะครับแล้วเรา
เมื่อกี้มันไข่พ่อค้าโผล่แล้ว
ก็จะ นะครับ
<laughs> ไม่รู้ใคร
มาฉีดน้ำ นี่เราทำการฉีดน้ำนะฮะ สุดจัดประหลัดบอก พอเขาให้หน่อแล้วเขาต้องมีไข่ให้เราบ้าง ฉีดน้ำ
ร้อนเหรอ
ฉีดน้ำ
ที่แล้ว
ฉีดเลยครับ
เออทำไม จะลบออกไงวะนะ
แก้ไข
นะครับฉีดน้ำตอนนี้กำลังไ
หรือดูลาก
ล่ฉีดน้ำอยู่นะฮะ
หรือลาก
แล้วก็เอาเขาขึ้นไปชำใหม่
ดู ไข่
นี่เรายังไม่เห็นวี่แวว ไม่เป็นไรก็เหมือนการเอาเขาขึ้นมาพัก
อันนี้รากน้อยเนาะ
รากน้อย ฉีดมาฉีดมาเรื่อยๆ
อ่ะนี่
ต้นยังเล็กอยู่
ก็เรียบร้อยแล้วนะ
ก็เป็นที่แนว
มีสัก 5 ใบก็ชื่นใจแล้วพี่น้องต้นนี้
แล้วมันก็จะให้กดเลื่อนหากด
อันนี้ค่ะ
นะครับ
เห็นด้วย
ผมบอกเลย ถ้าเจอสัก5ใบนะครับแต่ถ้าไม่เจอก็เหมือนคือการเอาเขามาพักฟื้นนะครับ ใน body ในสุ่มนะครับ อ่ะขีดใต้ล่าง
มันเป็นแนวนอนเนาะ
แนวตั้งก็ได้แต่เอาต้องปรับไปหนึ่งก่อน
ปรับโฟกัส
ต้องปรับจอ มันเอียงได้ เอียงไม่ได้ตอนนี้ มันเอียงนอนมันเอียงไม่ได้
ที่โคนนี่
มันต้องปรับกล้องแต่เล็กจะเป็นแนวนอนให้เป็นแนวตั้ง
ปรับกัน
ในการรื้อนะครับดูถ้าภาษาชาวบ้านนะครับภาษาคนโบราณจะเรียกว่าไหล นะครับแต่ถ้าภาษาแบบใหม่จะเรียกว่าไข่ แต่ต้นนี้รู้สึกว่า
ไม่น่าเลย
ไม่น่าเลย ขอสัก2ใบก็พอ เพราะล่าสุดเพิ่งงัดไปนะ
มาแล้ว
รากแข็งแรงเดินดีนะครับ นี่
เลื่อนไปนิดนึง
บอนกระดาษด่างนะฮะ
เลื่อนไปนิดนึง
ถ่ายนั่นอยู่
ต้องใจเย็นๆนะครับหรืออุ้ย
นิดเลื่อนไปนิดนึง
กล้องมันจะตกอ่ะ
ไม่ได้
เนี่ย
ถ่ายนั่นอยู่
กล้องมันตก
บนหัวเขาขึ้นไป บนหัวรู้สึกแดง ในกอง
ค่อยงัดอีกทีมันเอามาฟาดอีกทีก็ได้
นี่อายุใจนิดนึง
การอ่านคอมเมนต์โดยการเอียงคอ
ฮะ
การจะอ่านคอมเมนต์ได้ต้องเอียงคอ
วาวอะ
มาเลย
วาววาว
ไม่เป็นไร
ลูกเบี้ย
เฮ้ยเจอแล้ว
นี่นะ
นี่
ต้นนี้ลูกด่างแยกไปเลย
เจอแล้วนะครับ
ยังไง
คุณครับขนมปังปอน นี่นะฮะ
แยกพันธุ์ด้วยอันนี้ด่างแน่นอน
อันนี้เจอแล้วนะครับ นิกคัดใหม่
ไม่ขัดนะ
แล้วขั้นไม่
นิกคัด เอาละครับเพื่อนๆเจอไข่แล้วนะครับ1ใบนะครับผมเจอ2 ใบในต้นนี้ผมถือว่าสุดๆแล้วนะครับเพราะว่านี่
ต้นนี้มันจะด่างทุกใบ
ด่างเทพๆนะครับถือ1นะครับเราต้องค่อยๆดูใจเย็นๆนะครับ เพราะว่า เรา แม่พันธุ์เ
ที่จริงสามต้นนี้ มันเป็นพี่น้องกันหมดเลยต้นนี้คือ
ขาสวยนะครับ อันนี้ก็คือผมกำลังจะเอาเขามาพักฟื้นนะครับเพื่อนๆอันนี้ใส่น็อต
ที่จริงที่ลงอันเดียวกันหมด
ฉีดดู นะครับต้องใจเย็นๆดู ต้องมีอีก
หิวอ่ะ
ข้างบน
พอก่อน
ตอนนี้เลื้อยขึ้นต้นให้อยู่
เอาล้างขันก่อน ล้างขันก่อน
ชม ดูยากจัง
<laughs> สร้างไม่ได้
ต้องจับ นี่อย่างเดียวนะ
นี่
แต่ต้องตับตั้งแล้วมันจะเอียงตามต่อ
เอาอะไร
ก็คือเอาต้องถือ
นะครับสรุปแล้ว
เอาโต๊ะไหมล่ะ
อันนั้นก็ตั้งได้เอา
มีอยู่
ฮะ
เราก็เอาอันนี้เลื่อนไป
2ใบ
เอาโต๊ะมาตั้งไหมล่ะ
เราฉีด
ตั้งไม่ได้
อ๋อมีอยู่อีกนะครับแล้วเขาจะแตกนะครับ
นั่นแหละ
แตกใบออกมาให้เราเห็นนะครับ
ต้องครับ
อันนี้เราใส่เข่งเนาะ ใส่เข่ง ดูฝั่งนี้ ฉีดฝั่งนี้
แหม เอาเข่งมาบังอะไรเต็มหน้าจอวะ
นี่นะครับเขาจะมีไข่นะครับ
กูก็ไม่รู้
มีไข่มีไข่ แต่นี้นะครับหรือก็ไม่ได้เสียหายอะไรครับได้ไปนะครับ1ใบนะครับ
จะลูกเดียว
ได้ 1ใบก็อีก1ต้นนะฮะเพื่อนๆนี่ไม่ซีเรียสนะฮะเพราะว่าเราได้นู่นไป20เกือบ30ใบนะครับต้นแม่นะครับ
มีใบโบกไหม
ต้นนี้ได้ 1 ใบก็ถือว่า
ไม่ใช่แว่นแก้ว
คุ้มแล้วครับกับการที่นะครับได้มานะครับต่อไปยังไม่หมดเราต้องมาดูกันที่ นี่ นี่ นี่หัวหาย หัวหาย หัวหาย มันต้องอยู่ในนี่แหละ อยู่ในดินนี่แหละ ค่อยรื้อ
อันนู้นไลฟ์สดเลยมั้ง
อันนี้ไม่ได้อันนี้วิดีโอ
นะครับค่อยๆรื้อนะครับเพื่อนๆ อยู่ในดิน
ใกล้ที่มันโล่ง
ต้องเอาน้ำฉีดนะครับเพราะว่า เขาจะละลายแล้วมันจะเป็นสีขาวครับเป็นเม็ดสีขาวให้เราเห็นเลย นะครับ
มี500
น้ำไหม ฉีดเลย น้ำฉีดนะครับน้ำฉีด แต่เราต้องฉีดมาปุ๊บเราต้องดูนะครับ
สั่งอะไร
ต้องค่อยๆดู
มันไม่รู้
นะฮะ
อยู่ไหนบ้าง
เสร็จแล้วเราก็ต้องเอาไปใส่ในดินปลูกนะฮะดินปลูก
ขาย 90
การเพาะไข่ ต้องใจเย็นๆของพวกนี้อันนี้ไม่ได้ ต่อไป เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้แต่ในนี้ไม่น่ามีหรอกเพราะว่า
ดินหมดแล้ว
รู้ป่ะ เพราะว่ามันจะอยู่ตรงโคน
ที่ไม่ลงแม่นเลยแต่กับไอ้นี่เป๊กแน่นอน เวลาเลิกใส่มันง่ายดี
อืมใส่ตาเขาค่ะ
คุณต้องไปร้านสำเร็จ คุณ
หืม
ต้องไปร้านสำเร็จ
ทำไมอะ
ซื้อแก้วน้ำแก้วละ20 บาทอะใส่เป็นกระปุกกระปุกกระปุกเพราะ
ไม่ต้องซื้อ
ทำไม
หลังบ้านนี่ไป
แก้วอะไร
แก้วใหญ่
มีเหรอกี่ใบ
มีเป็นแถว
มันต้องปิดฝาด้วยนะ
ฝาเปิดมีพร้อมก็มาเล็กก็มาซื้อจะมาใส่นั่น
จริง อ้าวหรือ แจ๋วอย่างเงี้ยนะ
ไอ้ขวดละ20อ่ะไอ้แก้วละ20อ่ะ
โอเคนี่ครับ
เพราะ ไม่ใช่ดินปลูกนะ